สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน รวมถึงการเก็งกำไรที่เพิ่มขึ้นว่า ตลาดอาจใกล้ถึงจุดต่ำสุดแล้ว ด้านผลประกอบการของบริษัท Netflix กำไรต่อหุ้นในไตรมาส สอง ออกมาอยู่ที่ระดับ สามจุดสอง ดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ขณะที่จำนวนสมาชิกทั่วโลกปรับลดลง เก้าแสนเจ็ดหมื่น ราย ซึ่งน้อยกว่านักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงมากถึง สอง ล้านราย ส่งผลให้หุ้น Netflix ปรับตัวขึ้นราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายนอกเวลาทำการที่ตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงเช้าวันนี้ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า ห้า สัปดาห์ หลังมีรายงานว่าท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่ง จากรัสเซียไปยังยุโรป จะเปิดดำเนินการอีกครั้งตามกำหนด ซึ่งช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานในยุโรปค่ะ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ในวันพฤหัสบดีนี้ โดยมีรายงานว่าผู้กำหนดนโยบายของ อี ซี บี กำลังพิจารณาที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าคาดที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อคุมเงินเฟ้อที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ด้านตลาดหุ้นเอเชียที่ดัชนีส่วนใหญ่ปิดตัวผสมผสาน โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน มีแนวโน้มรุนแรงขึ้น หลังบรรดาผู้ซื้อบ้าน ไม่จ่ายค่าจำนองสำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวลง ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวลง หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นยุโรป ดัชนีนิเกอิ สองสองห้า ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมหนัก เนื่องจากรัฐบาลญี่ปุ่น จะไม่กำหนดเพดานการใช้จ่ายด้านกลาโหม ในงบประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมของ บี โอ เจ ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ จากความกังวลต่อวิกฤตภาคการเงินของเมียนมาที่อาจส่งผลต่อธุรกิจไทยที่เข้าไปลงทุนในประเทศดังกล่าว มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดศู ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางปัจจัยกดดันจากการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกจะเผชิญกับภาวะตึงตัว สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน สี่ กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สอง กองทุนเปิด เค เอฟ เอ China สาม กองทุนเปิด M China จี ดี และ สี่ กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ